สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้น้องจะมาตอบคำถามเรื่อง Contact Lens ค่ะ น้องใส่อยู่สองสีนะคะ คือยี่ห้อ FreshLook สีม่วงกับสีเทาค่ะ FreshLook รุ่นกล่องสีฟ้านี้จะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนนะคะ ที่น้องใส่ คือกล่องสีม่วงกล่องสีฟ้าจะเป็นสีเดียว ส่วนกล่องสีม่วงจะเป็นสองสีค่ะ ค่ะดูที่สีม่วงสีแรกกันเลยค่ะ ซูมใกล้ๆกันไปเลย ค่ะ ถ้าเกิดมีคนถามบ่อยๆน้องก็จะเอาคลิปนี้อัปโหลดใหม่นะคะ เพื่อเป็นการตอบคำถามค่ะ คือไม่ได้ขี้เกียจตอบนะคะ แต่ว่าขี้เกียจพิมพ์ค่ะ ค่ะ ต่อไปสีเทาค่ะ สีเทานี้ชื่อ Mystery Grey ค่ะ สีเทานี้คนถามเยอะมาก คอนแทคเลนส์นี่คนถามเยอะพอๆกับจมูกเลยค่ะ ดูกันชัดๆเน้นๆไปเลยค่ะ ส่วนประเทศที่ซื้อซื้อโนตซื้อที่ประเทศไต้หวันนะคะ ไม่รู้เมืองไทยมีหรือเปล่าค่ะ อ่ะซูมสีเทา อ่ะสีเทาเสร็จ อ่ะเป็นสีม่วง อันนี้สีม่วงค่ะ อ่ะม่วงเสร็จกลับมาเทาใหม่ อ่ะดูชัดๆนะคะ เป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ คู่นี้ซื้อจากประเทศไต้หวันค่ะ สังเกตค่ะ จะมีแต่ภาษาจีน ที่เมืองไทยรุ่นกล่องสีม่วงนะคะ โนตเคยซื้อที่แพลทินัม ชั้นบนจะมีร้านขายแว่น ร้านนี้มีขายเฟซบุ๊กเมื่อก่อนอยู่ค่ะ ลองไปดูนะคะ เผื่อจะหาเจอ ส่วนเพื่อนที่ซื้อทางเน็ต ถ้าไม่มีสายตาก็เลือก ลบศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ค่ะ อันนี้คือไม่มีสายตาค่ะ อ่ะดูชัดๆใหม่ค่ะ สีม่วง สีเทา อ่ะดูชัดๆค่ะ ส่วนกระที่หน้านี้โนตเติมมานะคะ เพราะว่าถ้าใครตาม อินสตาแกรม หรือว่า Facebook จะรู้ว่าช่วงวันที่อัดคลิปนี้อยากมี feel เป็นเด็กฝรั่งค่ะ ก็เลยเติมกระแล้วก็ปัดแก้มแดงๆ ขอบคุณค่ะวันนี้ ใครที่ยังไม่ได้คลิกไลค์เพจฝากคลิกไลค์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ผู้หญิงที่ไม่หยุดสวยทุกๆคน